โอเคนะครับ ก็สวัสดีนะฮะสวัสดีเพื่อนๆนะครับ สมาชิกทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะฮะ ผมจะพามาพูดถึงในเรื่องของ เว็บเกี่ยวกับ bitcoin นะฮะ เกี่ยวกับการการหา bitcoin นะฮะ นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ รู้แล้วก็ดีนะครับ หรือว่ายังไม่รู้ก็ดีนะฮะ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดถึง เว็บเกี่ยวกับ bitcoin สักหน่อยนะฮะนะครับ อ่านะครับเว็บเก็บ bitcoin นะครับ หรือว่าเว็บลงทุนต่างๆเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่นะฮะจะเป็นพวกเว็บ เอช วาย พี นะครับ ก็คือ การลงทุนน้อยๆนะครับ แต่ได้ผลตอบแทนที่สูงนะฮะนะฮะซึ่งก็คือ แน่นอนว่าความเสี่ยงของเว็บพวกนี้นะครับ ก็คือจะมีการปิดตัวนะฮะแต่อยู่ที่ว่านะครับมันอยู่ที่จังหวะนะครับ แต่ละเว็บนั้นๆนะฮะถ้าเกิดสมมุติว่าเว็บมันเปิดมาใหม่นะฮะแล้วมันจ่ายอยู่เนี่ยนะครับเราเข้าไปช่วงแรกๆนะครับ ไปลงทุนเนี่ยนะครับ เราอาจจะมีผลกำไรตอบแทนกลับมา เยอะนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดเราเข้าไปทีหลังเนี่ยนะครับ ช้าเกินไปเนี่ยมันเปิดมานานแล้วเนี่ยนะฮะเรา ถ้าเกิดเราเข้าไปลงทุนเนี่ยนะเราอาจจะ เราอาจจะ ขาดทุนนะฮะหรือว่าเว็บมันปิดหนีไปนะฮะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับ เว็บพวกเก็บ bitcoin ฟรีอะไรพวกเนี้ยนะครับ มันจะเป็นในลักษณะนี้นะฮะจะเป็นพวก เว็บ เอช วาย พี นะฮะ ทีนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเว็บเว็บนี้นะฮะ ว่าบางคนบอกว่าจ่ายแล้วนะฮะบางคนบอกว่ายังไม่จ่าย บางคนบอกว่าหลอกนะฮะ เว็บนี้นะฮะยังจ่ายอยู่นะครับยังจ่ายอยู่นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยได้ได้ทำการเบิกเบิกเบิกมานะฮะ นะครับนะครับก็ เว็บนี้นะฮะถ้าเกิดเราเราเราไม่ได้อัปเกรดเนี่ยนะฮะ อ่ามันมันจะเบิกแล้วแล้วแล้วอ่าเราจะรอนานนะฮะรอนานนะฮะ แนวทางก็คือต้องอัปเกรดนะอัปเกรดนะฮะ อัปเกรดนะครับก็อย่าง หนึ่งจุดหนึ่ง นะฮะ ก็อัปเกรดที่น่าจะ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะฮะแล้วก็อันนี้ก็น่าจะ อ่านี่นะครับ ศูนย์จุด สาม นะฮะ ศูนย์จุด ห้า สองจุดห้า นะครับ ก็ตามนี้เลยนะฮะถ้าเกิดเราอัปเกรดอ่าเราอัปเกรดเนี่ยนะครับ นะครับอ่า เราเราถอนเนี่ยนะครับ มันจะจะเข้ากระเป๋าของเราทันทีนะฮะ นะครับ นะฮะ เว็บนี้ยังจ่ายอยู่นะฮะ นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอ่านะครับปุ๊บอ่ะนี่นะครับ อันนี้เป็น อ่าหลักฐานการจ่ายนะฮะหลักหลักฐานการจ่ายนะครับอ่านะครับนี่นะฮะ นะครับ นะครับ ซึ่งของผมเนี่ยนะฮะก็ก็ได้ทำการอัปเกรดนะฮะ อ่าถ้าเกิดเราถอนเนี่ยนะเราจะถอนขั้นต่ำที่ อ่ามันให้ถอนขั้นต่ำที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะฮะนะครับนะครับ นะฮะ นะครับผม ถ้าเกิดเราครบเนี่ยนะครับ เราถอนเสร็จปุ๊บเนี่ย อ่า อันนี้จะเป็นหลักฐานการจ่ายนะครับ นะครับ อ่า นี่นะครับ เห็นไหมฮะ โอเคนะฮะ อ่า ไม่รู้ว่ามองทันกันหรือเปล่านะ เพราะว่าพอดีว่า เอ่อ ทีแรกเนี่ยผมจะใช้คอมนะฮะ แต่พอดีว่าไมค์มันเสียนะฮะ ก็ ก็เลยใช้มือถือถ่ายเอานะฮะ อ่ะ อันนี้นะครับ อัน อันนี้จะเป็นหลักฐานการจ่ายนะฮะ ของเว็บ บี เอ็กซ์ ดอท ไอ เอ็น นะฮะ เพราะว่าผมใช้กระเป๋าของ บี เอ็กซ์ นะฮะ นะครับ อ่ะ นี่นะครับ จะเป็นหลักฐานการจ่ายนะครับ การจ่ายของ ของเว็บนี้นะฮะ อ่า นะครับ นี่นะฮะ ปึ๊บ อ่า นะครับ เห็นไหมฮะ นี่นะฮะ ที่ผมได้ ได้ถอนมาจาก จาก อ่า เว็บ เว็บ อ่า bitminer นะฮะ นะครับ อันนี้นะฮะ จะเป็นหลักฐานการจ่ายนะครับ นะครับ การ การได้รับเงินนั่นเองนะฮะ นะครับผม อ่า นะครับ นี่นะฮะ ชัดเจนนะฮะ ก็คือสรุปง่ายๆก็คือ ตอนนี้นะฮะ ยังจ่ายอยู่นะครับ นะฮะ นะครับ อันนี้ก็ของผมเนี่ย ใกล้ ใกล้ที่จะได้ถอนอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะ นี่นะครับ ก็รอนะครับ ก็น่าจะไม่เกินวันนี้นะฮะ ก็ ก็น่าจะได้ถอนอีก อีกนะฮะ นะครับ นะครับ โอเคนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น เห็นไหมฮะ อ่า ศูนย์จุดห้าศูนย์สองสี่แปดศูนย์ นะฮะ ของวันที่หกนะฮะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูหลักฐานการจ่ายนะฮะ นะครับ ศูนย์ อ่า นะครับ ศูนย์แปดสอง อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ อ่า นี่นะครับ ศูนย์แปดสองสี่แปดศูนย์ นะฮะ ของวันที่หกนะฮะ นี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็น เป็น ไอ ดี การจ่ายนะฮะ ปึ๊บ อ่า นี่นะครับ ศูนย์แปดสอง อ่า อ่า นี่นะครับ ห้าศูนย์สองสี่แปดศูนย์ นะฮะ ของวันที่หกนะครับ โอเคนะฮะ สรุปก็คือนะฮะ เว็บนี้ยังจ่ายอยู่นะฮะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเพื่อนๆนะฮะ อ่า มาในรูปแบบของ free เนี่ยนะครับ เราอาจจะถอนยากนะครับ หรือถอนไม่ได้นะฮะ แนวทางตอนนี้ก็คือนะฮะ การอัปเกรดครับ อัปเกรด อัปเกรด อย่างน้อยๆเนี่ย อ่า อ่า วี หนึ่งจุดหนึ่ง นะฮะ อย่างสมมุติว่าเพื่อนๆ อ่า ใช้ free มานานนะฮะ free มานานจน จนมี อ่า มีเขาเรียกว่า มี มี bitcoin ที่เยอะแล้วเนี่ยนะครับ เพื่อนๆสามารถอัปเกรดนะครับ พออัปเกรดปุ๊บเนี่ยนะฮะ ก็สามารถถอนออกมาได้ทันทีนะฮะ นะครับ นะครับ แนวทางนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะฮะ เว็บยังจ่ายอยู่นะฮะ ถ้าเกิดเพื่อนๆเข้ามาทีหลังเนี่ยนะครับ หรือว่ามันนานเกินไปเนี่ยนะครับ เว็บ เว็บพวก เอช วาย ไอ พี พวกเนี้ย อาจจะไม่จ่ายนะฮะ ไม่จ่ายนะครับ นะครับ แต่ตอนนี้นะฮะ ยืนยันว่ายังจ่ายอยู่นะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่ คิด คิด คิดว่านะครับ จะลงทุนนะฮะ ก็ ก็รีบๆหน่อยละกันนะครับ โอเคนะฮะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ขอให้ทุกท่าน อ่า คิดให้ถี่ถ้วนนะฮะเพราะว่าการลงทุนเนี่ยมีมันมีความเสี่ยงมากนะฮะไม่ว่าจะลงทุนกับอะไรก็ตามนะฮะ ในเรื่องของ bitcoin เนี่ยนะฮะก็มีความเสี่ยงพอสมควรนะกับเว็บพวกนี้นะฮะเพราะว่าผมเองนะฮะก็ก็เล่นมานานนะครับโอเคนะฮะวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับสวัสดีครับ